จ้าไปเที่ยวน้ำตกสุทธาลัยกันจ้ะ น้ำตกสุทธาลัยตั้งอยู่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะจ๊ะ แบมแบมก็ร้องเพลงตลอดทางอารมณ์ดีเชียว เสียงน้ำตกดังมากทุกคน เดินเองบ้างนะลูก สนุกสุดๆไปเลย เอาจริงๆนะ น้ำเย็นมาก หนุ่มขึ้นไปสำรวจข้างบนกัน ชั้นบนจะมีความลึกนะคะ น้องๆก็เล่นอยู่ข้างล่างแล้วกันเนาะ เล่นน้ำตกกันยังไม่หนำใจมาต่อน้ำคลองต่อช่วงบ่ายเลยจ้า ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเต็มที่ไปเลยจ้าเด็กๆ
น้องอยากขี่หลังไอรินไอรินน้องอยากขี่หลังไอริน เอาไปไปไปขี่หลังพี่ไอริน เอาขึ้นไปเลยอ่าไป อย่าอย่าพี่ลินไปไม่ไหวทีละคนทีละคนเดี๋ยวรถบรรทุก พี่แตก
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ